If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆ ช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามทางเพจกลุ่มแล้วก็ Facebook นะครับ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า
ลุ้นมีชื่อลงสนามสำหรับมาร์ติเนลลี่และบทสัมภาษณ์อาร์เตต้าก่อนเปิดบ้านรับทีมสเปอร์สำหรับมาร์ตินโอเดการ์ดต่อสัญญาฉบับใหม่กับปืนใหญ่ออกไปอีก ห้า ปี หรือจนถึงหน้าร้อนปี สองพันยี่สิบแปด แบบไม่มีออปชั่นขยายสัญญาเพิ่ม โดยสัญญาฉบับเดิมของเขากับทีมปืนใหญ่เหลืออีกเพียง ยี่สิบสี่ เดือน มาร์ตินโอเดการ์ดกลายเป็นนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดของสโมสรปืนใหญ่ หลังกระบวนการพูดคุยก็เป็นไปอย่างราบรื่นนับตั้งแต่ที่เริ่มคุยกันในเดือนพฤษภาคม และได้ผลลัพธ์ตามที่ทุกฝ่ายต้องการ จอมทัพทีมชาตินอร์เวย์ในวัย ยี่สิบสี่ ปีได้รับความสนใจจากสโมสรอื่น อย่างไรก็ตามไม่มีการเจรจากับสโมสรไหนทั้งสิ้น เนื่องจากสิ่งเดียวที่เขาสนใจคือการอยู่กับปืนใหญ่ในแผนระยะยาวต่อไป เป็นการตัดสินใจที่ง่ายมากสำหรับตัวของผมก็อย่างที่เคยบอกไปหลายครั้งก่อนหน้านี้ว่าผมรู้สึกเชื่อมโยงกับสโมสรปืนใหญ่ และรู้สึกเหมือนว่าได้อยู่บ้านตั้งแต่วันแรกโอเดการ์ดกล่าวหลังเซ็นสัญญาฉบับใหม่ และผมต้องย้ายไปในหลายที่และพยายามดิ้นรนเพื่อจะได้ปักหลัก ผมจึงรู้สึกว่าผมต้องการสถานที่ที่จะตั้งมั่นและหาบ้านของตัวเองให้พบมันเป็นสิ่งที่ผมทำที่นี่ และผมรู้สึกได้ตั้งแต่วันแรก มันจึงเป็นเรื่องง่ายสำหรับผมในการต่อสัญญาฉบับใหม่ ผมยังคงตื่นเต้นกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ในปัจจุบันและในอนาคตผมมีความสุขมาก มาร์ตินโอเดการ์ดเป็นแข้งตัวหลักคนล่าสุดที่ต่อสัญญาระยะยาวกับสโมสรต่อจากบุคโยซาก้า วิลเลียมซาลิบา และกาเบรียลมาติเนลลี่ โดยมีจอร์จโคเอนเก้เป็นคนผลักดันที่สำคัญในการเจรจาครั้งนี้ และโอเดการ์ดเสริมว่ามันแสดงให้เห็นถึงสิ่งที่เรากำลังทำ ผู้คนอยากมาที่นี่เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ สิ่งที่เรากำลังทำอยู่มันพิเศษมาก และนักเตะก็ได้เห็นว่าผู้จัดการทีมต้องการอะไร และสโมสรมีความก้าวหน้าอย่างไร และความสัมพันธ์ที่เรามีกับแฟนบอลในตอนนี้ เอ เอฟ ซี เอ็ม เดน ทวิตเตอร์วงในของปืนใหญ่ ออกมาบอกว่าเบนไวท์จะเป็นนักเตะคนต่อไป ที่จะต่อสัญญาระยะยาวกับสโมสรปืนใหญ่ ตัวแทนของเขาเดินทางมาที่ลอนดอนโคนี่ในช่วงสัปดาห์นี้ เพื่อคุยเรื่องเงื่อนไขส่วนตัวในสัญญาฉบับใหม่ของนักเตะ โดยกองหลังวัย ยี่สิบห้า ปียังเหลือสัญญากับทีม จนถึงหน้าร้อนปี สองพันยี่สิบหก และรับค่าเหนื่อย หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ สำหรับจอห์นคอร์ตนักข่าวจาก Daily Mirror ออกมาบอกว่าดาบิดรายาผู้รักษาประตูทีมชาติสเปน เตรียมกลายเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมปืนใหญ่ โดยทางมิเกลอาเตต้าได้มองว่าดาบิดรายาเป็นการต่อยอดจากแรมเดล และเขาใช้เรื่องข้อมูลของสถิติเข้ามาช่วยเยอะมาก ในการช่วยสนับสนุนสำหรับการตัดสินใจในครั้งนี้ สำหรับอเล็กครุกนักข่าวจาก talkSPORT ออกมาบอกว่าแรมเดลผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษยังคงพร้อมและพยายามอย่างมาก ที่จะแย่งตำแหน่งมือหนึ่งในทีมของปืนใหญ่ เขายังไม่ได้รีบร้อนที่จะตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองในทีมเอมิเรตสเตเดียม แม้ว่าจะโดนดาบิดราย่าแย่งตำแหน่งตัวจริงในสองเกมที่ผ่านมา มิเกลอาเตต้าผู้จัดการทีมปืนใหญ่ให้สัมภาษณ์กับสื่อก่อนเปิดสนามเอมิเรตสเตเดียมทำศึกลอนดอนดาร์บี้กับทีมสเปอร์ในวันอาทิตย์นี้ ความพร้อมล่าสุดของทีมกาเบรียลมาติเนลลี่เรายังต้องประเมินอาการของเขารอดูว่าเขาจะสามารถลงสนามช่วยทีมในเกมนี้ได้หรือไม่ ส่วนทางโทมัสปาเต เขายังไม่สามารถลงสนามได้ที่เหลือเราหวังว่าพวกเขาจะพร้อมทั้งหมด เรายังเหลือการฝึกซ้อมอีกสองครั้ง แต่เราไม่มีปัญหาอะไรจากเกมกลางสัปดาห์ การต่อสัญญาใหม่ของมาร์ตินโอเดการ์ดมันเป็นข่าวที่ยอดเยี่ยมสำหรับสโมสรปืนใหญ่ เป็นข่าวดีสำหรับทีม ผมมีความสุขกับเขาเช่นกัน เพราะเขาสมควรได้รับสิ่งนั้น มันแสดงให้เห็นว่ามีหลายวิธีที่จะทำได้ และมีเส้นทางมากมายที่จะไปให้ถึงในจุดที่คุณต้องการ มันเป็นการค้นหาสถานที่ที่คุณรู้สึกสบายใจ รู้สึกมีคุณค่า และคุณสามารถแสดงความสามารถออกมาได้อย่างเต็มที่ มาร์ตินโอเดการ์ดยังเก่งขึ้นได้อีกแค่ไหน เราไม่มีทางรู้ พวกเขาเองก็ไม่จำเป็นต้องมองไปแค่เพดาน พวกเขาต้องทำให้ดีขึ้นในทุกวัน ถ่อมตัวพอที่จะยอมรับว่ายังมีพื้นที่อีกกว้างใหญ่สำหรับการพัฒนาตัวเอง นั่นเป็นสิ่งที่คุณสามารถทำได้ในทุกวัน ซึ่งผมคิดว่าพวกเขากำลังทำมันอยู่ และอีกอย่างก็คือการมีส่วนร่วมของเขาต่อนักเตะรอบตัว เมื่อคุณมีนักเตะที่มีคุณสมบัติที่จะทำให้คุณดีขึ้น นั่นเป็นโบนัสก้อนโต เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงดีขึ้นได้ต่อเนื่อง การตอบสนองของแรมเดลหลังไม่ได้ลงสนามมาสองเกมติดต่อกัน ผมเข้าใจมัน และมันยากสำหรับนักเตะทุกคน และผมเองก็เจ็บปวด และห่วงใยกับนักเตะทุกคนที่ไม่ได้ลงสนาม แต่นี่คือการแข่งขัน และเป็นหน้าที่ของผมที่จะต้องตัดสินใจด้วยวิธีที่ดีที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้สำหรับทีม สำหรับแรมเดลยังมีทัศนคติที่ดี นั่นคือสิ่งที่ผมคาดหวังจากทุกคน เพราะเมื่อคุณอยู่ในสนามก็จะมีคนอื่นที่ไม่ได้ลงสนาม ดังนั้นมันจึงเหมือนทางสองแพร่ง และจนถึงตอนนี้เขารับมือกับสถานการณ์ได้เป็นอย่างดี มันยากแค่ไหนในการตัดสินเกี่ยวกับแรมเดล มันยากมาก แต่กับนักเตะทุกคนมันเหมือนกัน เพราะแรมเดลมีบุคลิกที่น่าเหลือเชื่อ และเขามีเสน่ห์และออร่าอยู่รอบตัว เราทุกคนทราบเรื่องนั้นดี และผมเองก็เข้าใจเรื่องนั้นอย่างถ่องแท้ มันเคยเกิดขึ้นกับนักเตะคนอื่นอีกหลายคน ดูการต้อนรับที่ทุกคนมอบให้กับเอมิลสมิธโรเมื่อคืนก่อน มันเป็นการส่งข้อความถึงพวกเขาว่าแฟนบอลรักเขา และเราต้องการจัดการกับเรื่องนั้น แต่ท้ายที่สุดคุณต้องสร้างทีมและจัดการตัวจริง โดยรู้สึกว่านี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการเตรียมตัวก่อนเกม คุณตัดสินใจหรือยังว่าใครจะได้ลงเฝ้าเสาในเกมวันอาทิตย์นี้ ไม่เลย ผมยังไม่ได้ตัดสินใจ กับวิธีการที่จะใช้รับมือกับทีมสเปอร์เป็นความท้าทายใหม่แน่นอนว่าพวกเขามีผู้จัดการทีมคนใหม่ที่ทำได้ดีมากเขาเปลี่ยนบรรยากาศและทุกอย่างรอบสโมสรมันเป็นสไตล์ที่แตกต่างเช่นกันดังนั้นเราต้องปรับตัวเข้ากับสิ่งนั้นและเป็นตัวของตัวเองและสร้างฟอร์มการเล่นที่เราต้องการเพื่อเอาชนะพวกเขา พูดถึงอังเก้ผมชอบเขามากผมมีนักเตะและผมรู้จักนักเตะที่เคยทำงานกับเขาและพวกเขามักจะพูดถึงเขาในแง่ที่ดีมากซึ่งไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เรามีผู้จัดการทีมระดับท็อปมากมายในลีกการแข่งขันระดับสูงและทุกเกมล้วนเป็นเกมที่ยาก เลวี่แซวแมดดิสันก่อนเกมเจอปืนแดเนียลเลวี่ประธานสโมสรของสเปอร์หยอกล้อกับเจมส์แมดดิสันกองกลางตัวใหม่ที่เซ็นสัญญาเข้ามาในช่วงตลาดหน้าร้อน ก่อนเกมลอนดอนดาร์บี้ที่จะพบกับปืนใหญ่ในเกมวันอาทิตย์นี้ เจมส์แมดดิสันเป็นที่รักของแฟนบอลได้อย่างรวดเร็วนับตั้งแต่ย้ายมาจากทีมจิ้งจอกสยามในตลาดหน้าร้อนนี้ โดยรับหน้าที่เป็นตัวสร้างสรรค์ผลงานในทีมของอังเก้และได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคมของเกมลีกเมืองผู้ดี ดาวเตะทีมชาติอังกฤษทำไปสองแอสซิสต์ในเกมเสมอทีมผึ้งน้อยนัดเปิดฤดูกาลและจากนั้นก็ทำได้อีกสองประตูในขณะที่ทีมสเปอร์เริ่มต้นฤดูกาลในลีกด้วยสถิติไร้พ่าย เจมส์แมดดิสันต้องเรียนรู้ว่าเขาไม่สามารถมาที่สนามซ้อมด้วยรถสีแดงหรือสีประจำทีมปืนใหญ่ได้ ผมบอกเขาแล้วเขาจะได้เรียนรู้เลวี่กล่าวติดตลก นอกจากนี้เลวี่ในวัย หกสิบเอ็ด ปียังออกมาชื่นชมอังเก้โดยออกมายอมรับว่ากุนซือชาวออสเตรเลียเป็นลมหายใจที่สดชื่นของสโมสร นับตั้งแต่ที่เขาเข้ามารับตำแหน่งในช่วงตลาดหน้าร้อน จริงๆแล้วมีแรงกดดันอย่างมากต่อผมในการนำใครสักคนที่มีชื่อเสียงเข้ามา ผมแค่อยากได้ใครสักคนที่เข้าใจ ดี เอ็น เอ ของเราเล่นฟุตบอลเกมรุกเปิดโอกาสให้นักเตะอายุน้อยเชื่อมั่นในทีมเยาวชนสร้างความสัมพันธ์กับแฟนบอลและเข้าใจทรัพยากรที่เรามีและไม่ได้เป็นแค่สโมสรและเป็นส่วนหนึ่งของทีมผมต้องบอกว่าอังเก้คือลมหายใจที่สดชื่น